เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ pop up วงกลมประมาณนี้นะครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย step แรกนะครับ เราก็จะสร้าง composition ขึ้นมาเหมือนเดิมนะ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะ effect เป็น effect แล้วก็ setting ประมาณนี้นะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็ frame rate ยี่สิบสี่ เฟรมเนาะสัก สิบ วินาทีนะครับ เวลาประมาณนี้กดโอเคไปเลย ต่อมาก็มาที่ layer ครับ สร้าง new layer ขึ้นมา Shape Layer ฮะ ใช้เอ่อเลือกเป็น Shape Layer โอเค ต่อมาแล้วก็มาที่ข้างบนครับ ใช้วงกลมอันนี้ฮะ วงรีอันนี้นะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาที่ Layer ครับ ไปที่ Content แล้วก็ Ellipse ก็คือวงกลมตรงนี้ มาที่ Ellipse Path โอเค ปรับไซส์ให้มันเล็กลงหน่อยครับ ตรงเนี้ย ปรับไซส์ให้เล็กลงหน่อยประมาณนี้ โอเค โอเค เราปรับไซส์เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราเดี๋ยวเราปรับ stroke ต่อนะครับ มาที่ stroke ฮะ คลิกเข้าไปแล้วก็ลองปรับเข้าไปหน่อยประมาณสัก อ่า ร้อยห้าสิบ อ่ะ ประมาณ ร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็คลิก keyframe หนึ่งครั้ง แล้วก็ไปที่ stroke คลิก keyframe ตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ไปที่ เอ่อ ellipse path ตรงนี้ คลิก size keyframe หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมามาที่ layer ครับ แล้วก็กดตัว U นะ ปุ๊บ โอเค มาแล้ว เราจะทำแอนิเมชันแล้ว มาที่ สิบสอง เฟรม กด keyframe ทั้งสองอันอีกครั้ง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ยังไม่ได้ปรับค่าอะไรนะ ต่อมามาที่เฟรมแรกครับ ปรับไซส์เป็นศูนย์ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ปึ๊บ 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 ต่อมาก็มาที่ สิบสอง เฟรมครับ ปรับ stroke width ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นศูนย์ ปึ๊บ ไหนลองเล่นดูสิ อ่ะ ได้ละ ลองเลือกทั้งหมดแล้วก็กด เอฟ เก้า เพิ่มความ smooth หน่อย เราก็จะได้เอฟเฟกต์ pop up วงกลมประมาณนี้นะครับ เอาไว้ไปใส่ในงานโฆษณาหรือ motion ต่างๆ ได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เราเจอกันคลิปหน้า Let's go.